ร้องตะโกนให้คนของเรา ให้ออกมารวมพลัง ออกมาเชียร์ด้วยกันดังๆ yeah ร้องตะโกนให้ทีมของเรา ที่จะแข่งไปสูดหัวใจ อยู่ในเกมของลูกผู้ชาย yeah เสียงมีเท่าไร ร้องตะโกนเข้าไป ขอเชียร์สุดใจ บี จี เอฟ ซี เราจะเอาชนะ เราจะเป็นที่หนึ่ง จะสู้จะลุยจะไปจะคว้าเอาชัย เราจะไปให้ถึงที่หมายปลายทาง จะอยู่จะคอยฉลองวันนี้ด้วยกัน วิ่งเข้าไปยิ่งเร็วยิ่งแรง ยิ่งดูปราดเปรียวว่องไว บุกตะลุยไปชิงเอาชัย yeah ซัดเข้าไปให้เต็มให้เต็ม ให้มันสุดกำลังที่มี อยากจะเฮดังๆสักที yeah
ก็ก็เราเรามีเวลาอ่า อีกประมาณ สี่ วันนะครับ เรามาเตรียมความพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพร่างกายนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของทบทวนเทคนิคตรงนี้ด้วยนะครับ เราต้องการให้ผู้เล่นมีสมาธิในการที่จะใช้เวลาที่สั้นๆที่อยู่ที่นี่นะครับ เพื่อทดสอบในเรื่องของเทคนิคแล้วก็ทบทวนในเรื่องของเทคนิคนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราต้องการให้ผู้เล่นได้มีเวลา พักผ่อนมากขึ้น แล้วก็มีสมาธิอยู่ร่วมกันนะครับ เพื่อทำ กิจกรรมหรือว่า เตรียม แผนในการเล่นสำหรับในวันอาทิตย์ที่ สิบ ครับผม ก็ก่อนอื่นก็รู้สึกดีใจนะครับผมนะครับที่ ที่ได้รางวัลนี้นะครับ แต่อย่างอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับหลายๆอย่างหลายส่วน factor ที่ทำให้ผมได้รางวัลตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ผู้บริหารนะครับที่ที่สนับสนุนอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้เล่นนะครับ และอย่างหลาย ๆ อย่างนะครับและ และสตาฟโค้ชนะครับที่ช่วยสนับสนุนตรงนี้ด้วยนะครับ สิ่งสำคัญที่ที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้เล่นที่เรียนรู้แทคติกได้อย่างรวดเร็วนะครับทำให้ทีมสามารถที่จะ กลับมาสู่ ระดับหัวตารางได้อย่างรวดเร็วนะครับ นี่คือสิ่งที่ที่ ที่ต้องขอบคุณ factor ตรงนี้ด้วยนะครับผม